พ่อดูซิไหนอันไหนเป็นเล่มเปล่าพ่อ อ่าเนี่ยน่าจะใช่นี่ไง
นี่ไง
เนี่ย
เห็นใช่ไหม
เต็มที่เลยเนี่ยพ่อพี่สาวนี่มีสติกเกอร์ด้วยเออพ่อพี่สาวชอบวาดรูปกระดาษเปล่าพ่อ
โอ้มีสติ๊กเกอร์แถมด้วย
หมวกปาร์ตี้ของพี่มิกกี้เมาส์อันนี้ของเจ้าหญิงอ่ะนี่เนี่ยมีรองเท้าหลายคู่มากเลยอ่ะดูพี่สาว
พี่สาวชอบเรียนหนังสือ
โอ้จะใส่หมดไหมเนี่ยรองเท้าเขาเยอะจริงๆเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ถูกใจไหมคะ โอ้ถูกใจอ่ะไล่โน้ตเลยอ่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่โลตัสอรัญประเทศนะคะพาเด็กๆมาเที่ยวค่ะก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ พี่สาวคุณตำรวจคุณตำรวจนี่พี่เชอมีชอบมากค่ะคุณตำรวจคุณทหารนะชอบมากเจอของจริงค่ะวันนี้ พี่นกแก้ว <laughs> โหมินดาแบบขึ้นเองเลยค่ะ ไม่รอพ่อเลยอ่ะไม่กลัวเลยนะน้องมินดาเก่งมาก
เห็นได้ พี่สาวอร่อยกิ้งก่อ
โอ้น้องมินดามาอย่างเร็วไปค่ะไปนั่งรอพ่อเดี๋ยวพ่อเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ ระหว่างรอพ่อเข้าห้องน้ำค่ะ นั่งเล่นๆไปนะคะ <laughs> ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นค่ะเด็กๆเลิกโรงเรียนมากันเยอะแล้วนะคะนี่ พี่ๆเลิกโรงเรียนมากันแล้วเชอมีคนจะเยอะหน่อยค่ะที่โลตัสนะ มินดาเลี้ยว พี่เชอมีเขาอยากได้สมุดวาดภาพนะคะนี่ร้านนี้ร้านประจำค่ะถึงปุ๊บแวะปั๊บเลยค่ะนี่ ไปดูซิใครอยากได้อะไรเอ่ย จ้าน้องมินดาไปดูตามพี่สาวไปเลยมินดาไป ดูสิคะพี่สาวอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอสมุดที่ตัวเองอยากได้อ่ะเนี่ย
ดูที่ใครจะเอาอะไร
ไปดูสิคะไปดูกับพ่อให้พ่อดูป่ะ อ๋อสมุดระบายสีเหรอคะพี่สาวอยากได้สมุดระบายสีเหรอ พี่สาวจะมาเอาสมุดวาดภาพไม่ใช่เหรอคะนุ่นให้พ่อดูซิไหนอันไหนเป็นเล่มเปล่าพ่อ อ่าเนี่ยน่าจะใช่นี่ไง
นี่ไง
เนี่ย
เห็นใช่ไหม
เต็มที่เลยเนี่ยพ่อพี่สาวนี่มีสติกเกอร์ด้วยเออพ่อพี่สาวชอบวาดรูปกระดาษเปล่าพ่อ
โอ้มีสติ๊กเกอร์แถมด้วย ในกระดาษบางว่ะ
เดี๋ยวแม่เช็คราคาให้แป๊บนึงค่ะ ยี่สิบเก้าบาทนะคะ ป้ามินดาเดินตามไปหาพ่อนี่ป้า ป่ะมินดาเดินไปค่ะไหนตามหาพี่สาวกัน เมื่อกี้พี่สาวไปตรงไหนแล้วเนี่ย ป้าเดินไปลูก เลี้ยวขวาจ้าแม่เห็นแวบๆทางนี้ทางนี้
เนี่ย
เนี่ยพี่สาวมีติ๊กเกอร์ด้วยนะแล้วก็กระดาษ
ไปวาดโอ้มันก็โอเคนะมันไม่มันไม่บางนะ
กระดาษเปล่าไม่บางไม่บางพ่อแม่จับดูแล้วนะเออโอเค
ได้อยู่ วาดสบายสบายเลยไป
นี่พี่สาวมีของเล่นถ้วยจานด้วยเหมือนของเราที่บ้านเลยเห็นไหมคะ
เออ
อ่าอันนี้หมวกปาร์ตี้ลูก หมวกปาร์ตี้ของพี่มิกกี้เมาส์อันนี้ของเจ้าหญิงอ่ะนี่ นี่ของพี่มิกกี้เมาส์โอ้นี่แบบเป็นธีมงานปาร์ตี้นะคะเนี่ย มีครบเลยพี่สาวดู จ้า หุยชะมีดูสิคะ มีน้องด้วยอ่ะน้องอาบน้ำเห็นไหมคะโอ้ยนี่กระโถนกระโถนเหมือนของพี่สาวเลยเห็นไหม
กระตูน
<laughs> กระโถนน้องน่ารักมากเลยอ่ะลูก
มีกระตูนด้วย
ใช่นี่มีครีมอาบน้ำเหมือนของพี่สาวเลยเห็นไหมคะ โหดูสิชะมี ดูใส่กระโปรงสวยไหมคะเนี่ยมีรองเท้าหลายคู่มากเลยอ่ะดูพี่สาว
พี่สาวชอบเลยมันอยู่
โอ้จะใส่หมดไหมเนี่ยรองเท้าเขาเยอะจริงๆเลย <laughs> ดูเนี่ยลูกเป็นรองเท้าทุกคู่เลยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยโอ้เครื่องแต่งตัวเขาเยอะมาก นี่อะไรเอ๊ะ เอ๊ะ ถูกใจไหมคะ โอ้ถูกใจอ่ะไล่โน้ตเลยอ่ะ อ่าเก่งมาก ส่วนตรงนี้มีไม้เคาะนะพี่สาวแต่ว่าไม้น่าจะอยู่ข้างในกล่อง โอ้พี่เชอมีน่าจะเจอของดีแล้วว่าค่ะนี่ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนค่อยมาซื้อเนาะ โอ้พี่สาวลดเยอะมาก โอ้เนี่ยพี่สาวถูกใจเลยอะดูสิ โอ้โห พี่สาว รถ <laughs> นี่ดูสิคะ โอ้เนี่ย เหมือนที่วิ่งอยู่บนถนนเลยอะค่ะของจริงคันใหญ่มากๆใช่ไหมคะของจริงอะรถขนน้ำมันปะเนี่ย ใช่เลยรถขนน้ำมันนะพี่สาวจ้า ไหนพี่สาวมินดามาไหนโชว์อะไรสิ ไหนเมื่อกี้พี่สาวไปเล่นอะไรมามินดามินดาไปดูดิ
ชุดแฮมเบอร์เกอร์
มินดามินดาพี่สาวไปแล้ว ปะปะ เฮ้ยพี่พี่นักเรียนมาเต็มเลยลูก <laughs> เอ๊พี่สาวกับพ่ออยู่ไหนนะไปดูซิมินดาไปแล้ว เร็ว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 เดี๋ยวล้มค่ะค่อยๆเดินลูก โน่นพ่อไปโน่นแล้วมินดา โน่นค่ะพี่สาวกับพ่อ เดินนำไปก่อนละ มาค่ะมาค่ะเร็ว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  ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนมาแล้วค่ะนี่มีมังกรละตกแต่งกันแล้วโลตัส ระวังชนพี่นะป่ะอะไร พ่ออยู่ไหนเอ่ย นู่นนู่นเห็นละเห็นแวบๆละ สงสัยพ่อจะมาซื้ออาหารนะคะมาทางนี้ นี่น่าจะซื้อของสดนะไปที่บ้านนะ อะไรจ๊ะมินดา
ไป
ไก่ อ๋อใช่ลูกไก่กุ๊กกุ๊ก ป่ะไปค่ะ หมูพี่สาวดูส้ม โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะตะการตามาก นี่ พี่สาวเหมือนของปลอมเลยไหม <laughs> สีส้มแบบโอ้โหเหมือนของปลอมเลยอะดูดีดิ
ถ้าจากนี้ตัวข้างบน
ไหนคะ
ข้างบนสีแดง
มังกรไงพี่สาว มังกรตรุษจีนไงคะมังกรตัวยาวสีแดง เนี่ยใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะพี่สาวดูสิของเยอะมากเลยอะ มินดามินดาพ่ออยู่ทางนี้ <laughs> นี่พ่ออยู่ช่องนี้ลูกมานี่ <laughs> หลงช่องหลงช่องค่ะเนี่ย พ่อไปแล้วนั่นพ่ออยู่ข้างในป่ะ
แต่ถ้ากลับมาจากอลันดินติชาถ้ากลับมาจากอลันดินติชาติชา
ได้ค่ะถ้าเรากลับจากอารันไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวแม่พาเล่นจิ๊กซอว์ต่อนะคะ
ทำ
พ่อเหมือนตุ๊กตาเลยอะตอกแตกตอกแตกอยู่อะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้สองสาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เย็นแล้วนะคะต้องกลับบ้านแล้วบ๊ายบายค่ะ อ่ะบ๊ายบายค่ะมินดาทางนี้ลูก <laughs> บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บๆด้วย
สวัสดี